ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สมุทรสงครามได้รับการเปิดเผยจากชาวประมงทำฟาร์มหอยรายหนึ่งในเขตพื้นที่ตำบลคลองโคนโดยนายวิไลวันวิเศษอายุ 45 ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ 156/1 หมู่ที่ 5 ตำบลคลองโคนอำเภอเมืองสมุทรสงคราม เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าขณะที่กำลังลงเรือไปหางมหอยแครงในฟาร์มตามปกติกับเพื่อนชาวประมงด้วยกัน หลังจากได้หอยแครงมาก็นำกลับขึ้นฝั่งที่บ้าน จากนั้นก็คัดแยกหอยแครงส่วนหนึ่งจะนำไปขายให้กับพ่อค้าที่มารับซื้อหอยแครงเพื่อหารายได้ เหมือนกับชาวประมงในบ้านคลองช่อง ตำบลคลองโคน แห่งนี้ และจะแยกหอยแครงส่วนหนึ่งมาปรุงเป็นอาหารรับประทานกันในครอบครัวตามปกติ ขณะแกะหอยแครงมารับประทานเข้าไปในปาก ก็เคี้ยวเนื้อหอยแครงไปกระทบกับสิ่งของบางอย่าง พบว่าเป็นรูปคล้ายกับก้อนหิน เม็ดใหญ่กว่าเม็ดถั่วเขียวสีขาว ก็เลยให้เพื่อนบ้านมาดูกัน หลังจากส่องดูกันแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นมุกที่อยู่ในหอยแครงที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ นับว่าหายากมาก ที่เคยมีกระแสข่าวออกมาหลายครั้งในพื้นที่จังหวัดอื่นๆ ซึ่งผู้สื่อข่าวได้เข้ามาพิสูจน์พบภาพดังกล่าวเป็นมุกอยู่ในหอยแครงที่ไม่เคยพบมาก่อนในจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่พบมุกในฟาร์มหอยแครงของชาวประมงในพื้นที่ตำบลคลองช่อง
ก็คือเราไปออกไปเก็บตามชีวิตประจำวันของเราเนี่ยไปเก็บในฟาร์มของเรา นะพอเราไปเก็บมาแล้วก็คือ ส่วนหนึ่งเราก็แบ่งไปขาย
ฟาร์มหอยอะไร
ฟาร์มหอยแครงของที่ว่า
ฟาร์มหอยแครงเนี่ย
ของเราเองเนี่ย
ครับ
เราก็ไปเก็บมาแล้วก็พอนี้ เราก็เอาเก็บมาไว้กินส่วนหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นเหลือจากนั้นเราก็ไปขาย แล้วก็มาลวกกินปกติของเรานี่แหละทำอาหารของเราเนี่ย พอดีกำลังกินอยู่กำลังแกะกินอยู่ก็ พอเคี้ยวแล้วเข้าปากไปแล้วล่ะแต่ทีนี้มันรู้สึกมันมีอะไรผิดปกติก็เลยคายมาดู ก็มาเจอเม็ดตัวนี้ฮะมุกตัวนี้
ลักษณะเป็นไง
มันเป็นเม็ดขาวๆเนี่ยฮะ
อืม
เม็ดขาวๆลูกเนี้ย เราก็ไม่รู้มันคืออะไรก็เลย เก็บไว้
เก็บไว้แล้วปรากฏไปให้คนดูเขาบอกว่าไง เขาบอกเป็นไข่มุก
เขาก็บอกว่ามุกเขาก็บอกว่ามุกเนี่ยฮะ
เขาบอกเป็นมุก เป็นมุก
คนที่เขาเห็นเขาบอกว่ามุก
เป็นมุกอืม
แต่เราก็ไม่รู้มันก็คือมุกมันคือมุกอะไรไง
อืม